อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ตัวเลือก หวังหลินมองปรมาจารย์เต๋าความฝันด้วยดวงตาเป็นประกายเจิดจ้า อีกฝ่ายลอยตัวในอากาศเพียงก้าวเดียวก็มาถึงยอดภูเขา สองฝ่ามือไพโล่หลังมองไปยังแสงสีฟ้าด้านหลังพร้อมกับรอคอยคำตอบของหวังหลิน สายลมบนภูเขาทำให้เส้นผมสีฟ้าพลิ้วไหวในสายลม ร่างกายเปล่งแรงกดดันอ่อนๆ ขณะที่ยืนอยู่บนยอดเขาภูเขาคล้ายจะเลือนหายไป ขณะที่เขายืนอยู่บนดาวเคราะห์แห่งนี้ดาวเคราะห์ก็คล้ายจะเลือนหายไป ขณะที่เขายืนอยู่ในโลกแม้กระทั่งโลกดูเหมือนจะโค้งตัวลง ทุกอย่างโค้งศีรษะเบื้องหน้าปรมาจารย์เต่าความฝัน ยามที่เขายืนอยู่ท่ามกลางดวงดาว แสงแห่งดวงดาวทั้งหมดต้องหลีกเลี่ยงเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน จะอยู่บนภูเขาท้องฟ้าหรือดวงดาวก็ตาม วิชาเกือบทั้งหมดข้าคิดค้นขึ้นมาเอง มีอยู่เก้าวิชาหกวิชาเทพสามวิชาเต๋า สุดท้ายหนึ่งวิชาแห่งชีวิตและความตาย ข้าสามารถส่งมันให้เจ้าทั้งหมด เจ้าอยากจะเรียนรู้ไหม หวังหลินเงียบนิ่ง ข้ามีเพลิงนรการของศิษย์มากกว่าสองแสนล้านคน ทั้งยังมีความเข้าใจในขอบเขตมิติว่าง เจ้าต้องการมันไหม หวังหลินมองปรมาจารย์เต๋าความฝันด้วยลมหายใจถี่เล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยออกมา ข้ายังมีห้าสมบัติเต๋าที่หลอมด้วยอุกกาบาตจากโลกภายนอก แม้กระทั่งราชันยังหวาดกลัว ด้วยห้าสมบัติเต่านี้โลกคงถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆเจ้าต้องการไหม หวังหลินดวงตาส่องสว่างลมหายใจหนักยิ่งขึ้น ข้ายังมีมรดกเต่าขั้นที่สามที่ข้าไม่ได้ส่งต่อให้ใครอื่น เจ้าต้องการมันไหม ข้ายังสามารถพาเจ้าเดินทางท่องไปในดาราจักรโบราณ และรับจิตวิญญาณเต๋าจากอีกสี่ปรมาจารย์เพื่อให้เจ้าได้รับวิชาที่ทรงพลังที่สุด ข้าสามารถทะลวงอวกาศให้เจ้าและพาเจ้าไปที่สุสานบัญชาโบราณในตำนาน ที่นั่นจะช่วยเจ้าดูดซับวิญญาณโบราณและทำให้ร่างเทพโบราณของเจ้าสมบูรณ์ ในร่างเจ้ามีห้าแก่นแท้และเจ้าช่างมีพรสวรรค์น่าอัศจรรย์ ข้าไม่เคยได้ยินใครที่สามารถสร้างห้าแก่นแท้ขึ้นมาได้ ข้าสามารถช่วยแต่ละแก่นแท้ของเจ้าบรรลุความสมบูรณ์และเมื่อเจ้าสืบทอดเต่าของข้า เจ้าก็จะมีเจ็ดแก่นแท้ น้ำเสียงของปรมาจารย์เต่าความฝันนั้นสงบนิ่ง สายตาจดจ้องบนหวังหลินและเอ่ยขึ้นช้าๆ เจ้าต้องการทั้งหมดนี้ไหม หวังหลินจ้องอีกฝ่ายด้วยดวงตาแดงฉาน ข้อความทั้งหมดที่เปล่งออกมาช่างสั่นสะเทือนสวรรค์ หวังหลินจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไร เขาหวั่นไหวเป็นอย่างยิ่ง เจ้าต้องระมัดระวังอันตรายภายนอกเผ่าแพรฟ้าไว้ให้ดี สตรีคนนั้นมีคนหนุนหลังที่แข็งแกร่ง หากเจ้ากลายเป็นผู้สืบทอดของข้า ข้าจะขจัดอันตรายทั้งหมดให้เจ้า จงคิดให้ดี อัญญประกาศคู่จุด จุด จุด เงื่อนไข หวังหลินเอ่ยน้ำเสียงแหบพร่าคำพูดของปรมาจารย์เต่าความฝันเป็นเหมือนสายฟ้าในใจเขา ปรมาจารย์เต๋าความฝันมีท่าทีสงบนิ่งพลางสายตาประสานหวังหลินและเอ่ยขึ้นเบาๆเงื่อนไขก็ง่ายๆมีอยู่ทั้งสิ้นสองข้อตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะไม่ใช่คนจากดินแดนชั้นในอีกแล้วแต่จะเป็นคนของดาราจากโบราณปรมาจารย์น้อยแห่งเผ่าแพรฟ้า จงกลืนกินผลลืมใจและตั้งคำสาบานว่าจะทิ้งดินแดนชั้นในไว้เบื้องหลัง ร่างกายเจ้าจิตใจเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าจะไม่เชื่อมต่อกับดินแดนชั้นในอีกต่อไป เจ้าจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ระหว่างดินแดนชั้นนอกและดินแดนชั้นใน และเจ้าไม่สามารถช่วยดินแดนชั้นในอีกตลอดไป คำพูดของปรมาจารย์เต๋าความฝันเป็นเหมือนมีดทิ่มแทงใส่ร่างหวังหลินและทำให้ร่างกายเขาสั่นเทา สองข้าไม่สนความสัมพันธ์ที่เจ้ามีต่อดินแดนชั้นในทั้งหมดจะต้องตัดขาดข้ามีลูกสาวคนเดียวเจ้าและนางกลายเป็นคู่ฝึกฝนและเจ้ามีได้แค่นางเพียงคนเดียวเท่านั้น หวังหลินหลับตาข้อเสนอของปรมาจารย์เต่าความฝันเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดที่เขาเผชิญมาในชีวิตหากเงื่อนไขเปลี่ยนไปหวังหลินคงหวั่นไหวยิ่งและอยากจะยอมรับมันแน่นอน แต่เขาจะยอมรับข้อเสนอทั้งสองได้อย่างไรเล่าเขาเป็นคนของดินแดนชั้นในถือกำเนิดในดินแดนชั้นในและโตขึ้นมาจากที่นั่นหากดินแดนชั้นในเป็นแคว้นหากเขายอมรับก็คงเป็นคนทรยศคำพูดของเหล่าเทพที่ตายเพื่อค่ายกลดินแดนปิดผนึกดังกึกก้องในหูเขาการเสียสละของเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึกดังกึกก้องในจิตใจเขาเช่นกันเขาไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขแรกได้ส่วนเงื่อนไขที่สองการละทิ้งลี่มู่หวานก็เหมือนการละทิ้งเต่าของตัวเองเป้าหมายในชีวิตและคำสัญญาของตัวเองเขาต้องไม่ยอมรับมันแน่หวังหลินลืมตาขึ้นมาจนเห็นเส้นเลือดข้าไม่ต้องการ ปรมาจารย์เต๋าความฝันจ้องมองหวังหลินด้วยแววตาเย็นเยียบสิ่งที่หวังหลินไม่รู้คือในอดีตนานมาแล้วฉิงหลินเองก็เผชิญกับข้อเสนอมหาศาลเช่นนี้สลับกันที่ฉิงหลินถูกราชันให้ข้อเสนอส่วนหวังหลินเผชิญหน้ากับปรมาจารย์เต๋าความฝัน หวังหลินก้มศีรษะลงและเอ่ยเบาๆระดับบ่มเพาะของผู้อาวุโสทรงพลังยิ่ง แต่ผู้น้อยอยากจะถามสักเรื่องว่าผู้อาวุโสมีคนที่สำคัญมากกว่าตัวเองไหม ปรมาจารย์เต๋าความฝันขบคิดชั่วขณะมีสิหากผู้อาวุโสเป็นข้าท่านยอมทิ้งคนสำคัญนั้นเพื่อพลังอำนาจไหม หวังหลินเงยศีรษะขึ้นมามองปรมาจารย์เต๋าความฝัน หากผู้อาวุโสต้องยอมทิ้งทั้งเผ่าแพรฟ้าท่านจะยอมไหม ปรมาจารย์เต๋าความฝันไม่ให้คำตอบหลังจากขบคิดอยู่เล็กน้อยเขาจึงเอ่ยเบาๆการบ่มเพาะในขั้นที่สามเรียกกันว่าสี่ขอบเขตดับศูนย์ขอบเขตแรกคือสวรรค์ดับศูนย์ ต่อมาจิตวิญญาณดับศูนย์ถือว่าเป็นแค่ธรณีประตูจากนั้นแก่นแท้ดับศูนย์ถือว่าเป็นยอดเต๋า สุดท้ายคือวิบากดับศูนย์เป็นระดับสูงสุด ตั้งแต่ยุคโบราณมาข้าเคยได้ยินคนพยายามบรรลุขั้นสูงสุดของวิบากดับศูนย์แค่ครั้งเดียว แต่ไม่เคยมีใครที่สามารถบรรลุขั้นที่สี่ในตำนานได้ขั้นย่ำสวรรค์ แม้กระทั่งแปดนางสนมจักรพรรดิก็ไม่สามารถบรรลุขั้นนั้นได้ ปรมาจารย์เต่าความฝันถอนสายตาจากหวังหลินและค่อยๆมองเข้าไปในเส้นขอบฟ้าไกล ข้ามีสองแก่นแท้อยู่ในร่างหนึ่งในนั้นอยู่ที่ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับกลาง และอีกหนึ่งปิดผนึกไว้อยู่แต่มันใกล้เคียงกับขั้นวิบากดับสูญระดับต้น ตอนที่ทั้งสองรวมกันข้าสามารถแสดงพลังอำนาจของขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับสูงสุดได้ เจ้ารู้ไหมว่ามีคนแบบข้าในดินแดนชั้นนอกกี่คน ปรมาจารย์เต๋าความฝันถามอย่างสงบนิ่ง หากไม่นับนางสนมจักรพรรดิโบราณมีอย่างน้อยเจ็ดคน ดินแดนชั้นในของเจ้าไม่มีเพลิงนรการและมันถูกค่ายกลดินแดนปิดผนึกกักขังเอาไว้มานานหลายปี ราชันเองก็รู้เรื่องนี้จึงแทบทำให้ดินแดนชั้นในของเจ้าแตกเป็นเสี่ยงๆ เจ้าจะยึดติดกับการสูญเสียนั่นไปทำไม พอคำพูดของปรมาจารย์เต๋าความฝันเข้าสู่หูของหวังหลิน เขาก็เงียบลง หลังจากผ่านไปสักพักหวังหลินเงยศีรษะขึ้นมามองปรมาจารย์เต๋าความฝัน พลางเอ่ยขึ้น หากสิ่งที่ผู้อาวุโสพูดเป็นเรื่องจริง เช่นนั้นทำไมดินแดนชั้นนอกต้องเริ่มทำสงครามกับดินแดนชั้นในเล่า ทำไมถึงต้องพึ่งพาพลังที่กำลังแห้งเหี่ยวในดินแดนชั้นในแทน ข้ากลัวว่าจะมีบางสิ่งในดินแดนชั้นในที่ผู้อาวุโสและคนอื่นๆกำลังกังวล ปรมาจารย์เต๋าความฝันขบคิดเงียบๆอยู่ครู่เดียวก่อนจะเอ่ยออกมา มีตัวตนเช่นนั้นอยู่จริงๆ ตอนนั้นเพียงแค่เสียงคำรามก็มีพลังบังคับให้ราชันถอยหนีด้วยความตื่นตระหนกได้แล้ว ความคิดหวังหลินสั่นไหว นี่เพียงแค่คาดเดาเท่านั้นแต่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินความลับจากปรมาจารย์เต๋าความฝัน ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วข้าก็จะไม่บังคับเจ้าเจ้าพาเย่เอ๋อมาที่นี่ ดังนั้นในเมื่อข้าไม่สามารถมอบการสั่งสอนเต๋าและเพลิงนรการให้ได้ข้าจะสอนวิชาให้เจ้าสามวิชา เจ้าเข้าใจได้มากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง ปรมาจารย์เต๋าความฝันถอนหายใจเขาชื่นชอบหวังหลิน ทุกอย่างที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงแต่มีบางสิ่งที่ไม่สามารถบังคับกันได้ ในฐานะของห้าปรมาจารย์แห่งดาราจักรดวงดาวโบราณและเป็นเซียนขั้นที่สามเขามีความภาคภูมิใจของตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการบังคับคนอื่น จงดูให้ดีนี่คือวิชาแรกของข้าปรมาจารย์เต่าความฝันยกแขนขวาขึ้นมายื่นไปหาท้องฟ้า สายลมร้องคำรามก้อนเมฆปั่นป่วนทั่วท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าไร้ขอบเขตและปรากฏวังวนยักษ์ขึ้นมาขณะที่วังวนส่งเสียงดังสนั่นพลังดั้งเดิมรวมตัวกันจากทุกทิศทางและก่อเกิดเป็นตราประทับยักษ์อย่างรวดเร็ว ตราประทับนี้สร้างขึ้นจากพลังดั้งเดิมมันดูเหมือนตราประทับของจักรพรรดิยามที่ตราประทับตกลงไปฟ้าดินสั่นสะเทือน เสี้ยววินาทีนี้ท้องฟ้ากลายเป็นผืนดินและผืนดินกลายเป็นท้องฟ้าฟ้าดินกลับตาลปัตรภูเขาที่หวังหลินอยู่พลันกลับหัวกลับหางพื้นดินกลายเป็นท้องฟ้าและกลายเป็นทรงกรวยยักษ์ห้อยลงมาจากฟากฟ้า ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดก็คือไม่มีก้อนหินใดตกลงมาและเป็นเพียงแค่สิ่งที่หวังหลินรู้สึก อย่างไรก็ตามความคิดเขาสั่นเทาเนื่องจากมีพลังที่อธิบายไม่ได้เต็มไปทั่วโลก ด้านล่างเขาคือท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าก้อนเมฆและดวงตะวันทั้งหมดกลับตาลปัตรมีเพียงปรมาจารย์เต๋าความฝันที่ยังคงยืนอยู่ วิชานี้มีชื่อเรียกว่าตราประทับพลิกสวรรค์พลิกสวรรค์คืออะไร ในความคิดข้ามันคือการพลิกฟ้าให้เป็นดิน ดินที่กลายเป็นฟ้าจะกลายเป็นตราประทับที่แข็งแกร่งที่สุด ปรมาจารย์เต๋าความฝันโบกแขนขวาพื้นดินที่เปลี่ยนกลายเป็นท้องฟ้ากระแทกลงใส่ท้องฟ้า ความคิดหวังหลินสั่นไหวมองดูทั้งหมดนี้อย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองเขาไม่เคยคิดว่าจะมีวิชาเช่นนี้อยู่ในโลกวิชาแข็งแกร่งยิ่งยวดราวกับใช้อวกาศสังหารทุกชีวิตหากเจ้าต้องการใช้มันในอวกาศเจ้าจำเป็นต้องมีโลกอยู่ในใจปรมาจารย์เต่าความฝันยกแขนขวาขึ้นมา การเวลาคล้ายจะหวนกลับคืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับเป็นปกติในพริบตาท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้าพื้นดินยังคงเป็นพื้นดิน สิ่งที่มีมากมายที่สุดในอวกาศคืออะไรไม่ใช่คนไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่วิชาและไม่ใช่พลังดั้งเดิม ในความคิดข้ามันคือแสงสิ่งที่มีมากที่สุดในโลกนี้ก็คือแสงแสงมีอยู่ทุกที่ไม่มีที่ไหนที่ไร้แสง ตราประทับพลิกสวรรค์เป็นวิชาโจมตีและวิชาที่สองของข้าคือวิชาป้องกันจงดูให้ดีๆปรมาจารย์เต๋าความฝันไม่ให้เวลาหวังหลินวิเคราะห์ก่อนเขายกแขนขวาขึ้นอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าไร้จุดสิ้นสุดแม้กระทั่งอวกาศที่อยู่ห่างไกลยังมีแสงส่องถึงแสงไร้ขอบเขตเดินทางมาถึงในพริบตารอบๆปรมาจารย์เต๋าความฝันดูสั่นสะเทือนสวรรค์ วินาทีนั้นเขาคล้ายจะกลายเป็นต้นกำเนิดแสงในโลกนี้ กระทั่งหวังหลินก็รู้สึกเหมือนไม่สามารถลืมตาได้เนื่องจากความเจ็บปวด เงายักษ์ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นรอบตัวปรมาจารย์เต๋าความฝันมันสูงเทียมสวรรค์ ถึงแม้วิชานี้จะไม่ใช่วิชาเต๋าแต่มันเป็นสิ่งที่ข้ารู้แจ้งขึ้นมาตอนที่บรรลุขั้นวิญญาณดับสูญ หากเจ้าสามารถเรียนรู้มันได้เจ้าจะมีความสามารถในการปกป้องตัวเองในดาราจากดวงดาวโบราณแห่งนี้ ส่วนวิชาสุดท้ายที่ข้าจะสอนเจ้ามันเป็นวิชาที่ข้ารู้แจ้งตอนที่บรรลุขั้นวิญญาณดับสูญระดับสูงสุดเป็นหนึ่งในสามยอดวิชาของข้า ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ผสาน วิชาแรกของปรมาจารย์เต๋าความฝันแสดงให้เป็นถึงวิชาโจมตีอันรุนแรงที่สุดส่วนวิชาที่สองเป็นโล่เงาแสงที่มีพลังป้องกันสูงสุดเมื่อไหร่ที่สองวิชานี้ปรากฏขึ้นมา โลกพลันเปลี่ยนสีหวังหลินยังไม่ได้เข้าใจประทับพลิกสวรรค์อย่างสมบูรณ์ตอนนี้จมความคิดอยู่ในโล่เงาแสง ความคิดสลับไปมาระหว่างสองวิชาที่ต่างกันจงดูให้ดีวิชาที่สามที่ข้าจะสอนเจ้ามีชื่อเรียกว่าผสานเต๋ามันไม่ใช่วิชาโจมตีหรือป้องกัน แต่เป็นวิชาเต๋าที่ผสานวิชาของเจ้าเข้ากับแก่นแท้ได้ด้วยวิธีพิเศษหากเจ้าสามารถเรียนรู้วิชานี้ได้ เจ้าสามารถผสานวิชาทั้งหมดของเจ้าเปลี่ยนมันให้กลายเป็นวิชาที่แตกต่างกันนับสิบล้านอย่างหรือผสานทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวก็ยังได้ ปรมาจารย์เต๋าความฝันเอ่ยน้ำเสียงสงบนิ่ง หลังจากแสดงพลังอำนาจของวิชาประทับพลิกสวรรค์และวิชาโล่เงาแสง เขาไม่ได้ลดมือลงแต่กลับใช้มือขวาสร้างผนึกอัศจรรย์ชี้ใส่ความว่างเปล่า ก้อนเมฆหนึ่งในนั้นถูกผลักออกไปอย่างรวดเร็วและล้อมรอบปลายนิ้วเปลี่ยนกลายเป็นก้อนสายหมอกและเริ่มหมุนวน มันหมุนวนเร็วขึ้นจนสายหมอกหายไปเปลี่ยนกลายเป็นหยดน้ำสีขาวสะอาดหยดน้ำหมุนไปด้วยและก่อเกิดเป็นวังวน ทว่าวังวนนี้เปลี่ยนไปอีกครั้งจากนั้นกลายเป็นหยดน้ำสดใสอยู่เหนือปลายนิ้วและหมุนเร็วยิ่งกว่าเดิม หวังหลินใช้สายตาสังเกตทำให้เขาเข้าใจได้บางส่วนวินาทีนี้หยดน้ำเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเกิดเสียงแตกร้าวหยดน้ำเปลี่ยนกลายเป็นผลึกน้ำแข็งที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันเสียงแตกร้าวนี้ไม่ด้อยกว่าเสียงสายฟ้าเลยไม่นานนักที่ปลายนิ้วมีกระบี่น้ำแข็งปรากฏขึ้นมา กระบี่เล่มนี้ยาวเจ็ดนิ้วและกว้างสามนิ้วปลดปล่อยความหนาวเย็นสุดขั้วยามที่แสงอาทิตย์ส่องลงมา มันเรืองแสงสีสันสวยงามจากก้อนเมฆเป็นหมอกเป็นหยดน้ำและเป็นน้ำแข็งจนท้ายที่สุดกลายเป็นกระบี่น้ำแข็งความคิดหวังหลินสั่นไหวในชั่วระยะเวลาอันสั้น ให้ความรู้สึกราวกับคว้าอะไรบางอย่างได้เลือนลาง แก่นแท้หมอกถูกเปลี่ยนไปด้วยวิชาเต๋าของข้าแสดงพลังของสองวิชาที่ใช้ผสานกัน ปรมาจารย์เต๋าความฝันมองไปยังหวังหลิน หวังหลินสะบัดแขนขวาโดยไม่ลังเลสายลมทมิฬโหยหวนไปทั่วโลก มังกรดำแปดตัวปรากฏขึ้นมาพ่นสายลมเย็นที่สามารถปัดเป่าทุกชีวิตให้มอดดับ โอ้หนึ่งในหกวิชาของจักรพรรดิเทพป่ายฟ้านเรียกขานสายลมถึงแม้มันจะไม่ใช่วิชาเต๋า แต่หากบ่มเพาะถึงจุดสูงสุดมันก็ยังทรงพลังปรมาจารย์เต๋าความฝันเกิดความประหลาดใจ หลังจากเรียกขานสายลมเสร็จหวังหลินสร้างผนึกขึ้นต่อโดยไม่หยุดชะงักและชี้ใส่มังกรดำเจ็ดตัว เหล่ามังกรร้องคำรามสั่นสะเทือนปฐพีเสียงดังสนั่นกึกก้อง เกิดแสงกระพริบและมีหยาดฝนปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า อัญเชิญสายฝนของป่ายฟ้านปรมาจารย์เต่าความฝันขมวดคิ้ว ไม่คาดคิดว่าหวังหลินจะสามารถร่ายสองวิชานี้ได้จริงๆเขาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของป่ายฟ้านมาก่อนซึ่งเป็นผู้ปกครองแดนสวรรค์อัศนี วิชาของเขานั้นประสานกันได้ยากยิ่ง เด็กคนนี้ฉลาดจริงๆเขาต้องรู้ว่าข้าอยากช่วยเขาผสานสองวิชา ดังนั้นจึงนำสองวิชาที่ทรงพลังที่สุดออกมา ปรมาจารย์เต่าความฝันมองหวังหลินด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มมือขวายื่นเข้าหาอวกาศมังกรดำเจ็ดตัวสั่นสะท้านในทันทีและบิดเกลียวกันเองจนกลายเป็นวังวนยักษ์ที่ดูดซับหยาดฝนทั้งหมดภายใน เสียงสายฟ้าดังสนั่นต่อเนื่องวังวนขยายขนาดขึ้นและใหญ่ขึ้นจนกระทั่งคล้ายจะทับกับท้องฟ้าไปหมด ด้วยความเข้าใจของข้าเป้าหมายของวิชาเรียกขานสายลมและอัญเชิญสายฝนของป่ายฟ้าน คือปกคลุมผืนฟ้าด้วยเรียกขานสายลมและปกคลุมผืนดินด้วยอัญเชิญสายฝน ปกคลุมฟ้าดินเพื่อก่อกำเนิดโลกผสานสองวิชาเข้าด้วยกันน่าจะเทียบเท่าการป้องกันของโลกเงาแสง ปรมาจารย์เต๋าความฝันสะบัดแขนขวาวังวนยักษ์ในท้องฟ้าร้องคำรามดังยิ่งกว่าเดิมจากนั้นมันก็เริ่มขายท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยสายลมพื้นดินถูกสายฝนเทกระหน่ำให้จมไปไร้แสงจนมองไม่เห็นพื้นดิน ไม่มีแม้แต่พลังดั้งเดิมราวกับถูกแยกไปอีกมิติและสร้างโลกของตัวเองขึ้นมา โลกใบนี้จะเล็กหรือใหญ่เทียบเท่าจักรวาลก็ขึ้นอยู่กับตัวเองทำให้มันเป็นการป้องกันอันทรงพลัง ขณะที่ปรมาจารย์เต๋าความฝันสะบัดแขนขวาโลกสั่นเทาและกลับคืนสู่ปกติ มีวังวนทรงกลมสีดำขนาดเล็กๆลอยอยู่ข้างกระบี่น้ำแข็ง ไม่ว่าเจ้าจะเข้าใจสามวิชานี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้ว ปรมาจารย์เต๋าความฝันก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนเป็นแสงสีฟ้า หลังจากเขาหายไปยังมีคำพูดส่วนหนึ่งที่เหมือนพูดกับตัวเองดังกึกก้อง หากนางฟื้นคืนความทรงจำได้ถึงแม้ข้าจะกลายเป็นคนทรยศต่อดาราจากโบราณแล้วอย่างไรเล่า คำพูดเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเผยนิสัยของตนเองและเป็นคำตอบให้กับคำถามก่อนหน้านี้ของหวังหลิน รอบๆด้านเงียบกริบโลกกลับคืนสู่ความสงบสุขราวกับทุกอย่างก่อนหน้านี้เป็นแค่ภาพลวงตา เป็นแค่ความทรงจำหวังหลินไม่ได้รับรู้ถึงปลายทางของปรมาจารย์เต่าความฝันสายตาเขาจดจ้องไปที่กระบี่น้ำแข็งและวังวนทรงกลมสีดำความคิดจมดิ่งกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นวิชาทั้งสามที่ปรมาจารย์เต่าความฝันแสดงออกมา กำลังแล่นวาบอยู่ใจความคิดอย่างรวดเร็วเพื่อยืนยันและทำความเข้าใจ วันเวลาผ่านไปสามวันเจ็ดวันครึ่งเดือนหนึ่งเดือนผ่านไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนหวังหลินยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหว ดวงตาแดงฉานและเต็มไปด้วยความสับสนงุนงง ในความคิดมีคลื่นลูกใหญ่ดังสนั่นกึกก้องหวังหลินกำลังทำความเข้าใจยอดวิชาทั้งสาม อย่างไรก็ตามถึงแม้ปรมาจารย์เต๋าความฝันจะสาธิตให้ดูและอธิบายด้วยตัวเองมันก็ยังยากจะเข้าใจ ประทับพลิกสวรรค์พลิกฟ้าดินหวังหลินหลับตาเหมือนกำลังหลับแต่ความคิดกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งเพื่อสรุปการเปลี่ยนแปลงเขตอาคมที่เกิดขึ้นในวิชานี้ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนผ่านไป หวังหลินนั่งอยู่บนยอดเขาเป็นเวลาสี่เดือนแล้ว วันเวลาผ่านไปมากกว่าร้อยคืนร้อยวันจนตอนนี้กลายเป็นฤดูฝน ท้องฟ้าไม่ได้เป็นสีฟ้าอีกแล้วแต่เป็นก้อนเมฆสีดำหม่นมีหมอกและสายฝนตกลงมาไม่หยุดหย่อนสายหมอกทำให้โลกดูสลัวกว่าเดิม หวังหลินนั่งอยู่ที่เดิมให้ฝนชโลมลงบนร่างกายแต่เขาไม่ได้สังเกตสิ่งอื่นใดเลย ถึงแม้ดวงตาจะหลับสนิท ทว่าความเหนื่อยล้าทำให้เกิดโลหิตสองสายไหลออกมาเหมือนหยาดน้ำตาและถูกสายฝนล้างออกไป การสรุปในความคิดหวังหลินมาถึงจุดขีดสุดทำให้เขารู้สึกเหมือนตนเองกำลังบ้า ในวันนี้เองยามกลางคืนและสายฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง สายฟ้ากระพริบวูบวาบเป็นบางครั้งและส่องสว่างบนพื้นดิน เสื้อผ้าหวังหลินชุ่มโชกร่างกายสั่นเทาราวกับภูเขากำลังสั่นไปพร้อมกับเขาด้วย หวังหลินพลันลืมตาขึ้นมาแสงในท้องฟ้ากระพริบวาบขณะที่ส่องบนพื้นดินจึงเผยแววตาหวังหลินให้เห็นไปด้วย ดวงตาเขาแดงฉานอย่างสมบูรณ์แต่ลึกลงไปภายในรูม่านตานั้นสะท้อนเป็นโลกออกมา ท้องฟ้าสายฟ้าพื้นดินและสายฝนทั้งหมดอยู่ภายในม่านตา สิ่งน่าประหลาดก็คือทั้งหมดกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ การเปลี่ยนแปลงยากจะสังเกตได้พื้นดินในม่านตาเขาเอ็นเอียงและกำลังพลิกกลับหัว ยามที่โลกหมุนไปดวงตาแดงฉานของวังหลินจดจ้องไปยังโลกเบื้องหน้า ภายใต้สายตานี้โลกที่เต็มไปด้วยสายฝนจึงเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับโลกภายนอกผสานกับโลกภายในดวงตาเขาและมันก็เริ่มเอ็นเอียง สายฟ้าดังสนั่นในท้องฟ้าและสายฝนยิ่งหนาแน่น ราวกับก้อนเมฆรับรู้ถึงอันตรายได้และต้องการปลดปล่อยสายฝนทั้งหมดให้รวดเร็ว ทว่าโลกภายในดวงตาหวังหลินเปลี่ยนไปอย่างช้าๆสายฝนในดวงตาเขาหยุดชะงักไปชั่วขณะ วินาทีที่สายฝนหยุดชะงักสายฝนในโลกจริงก็หยุดลงไปด้วย วินาทีนั้นดวงตาหวังหลินส่องสว่างเจิดจ้า ยกแขนขวาขึ้นมากดลงใส่ท้องฟ้าพร้อมกับเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า พลิกสวรรค์ วินาทีนั้นโลกส่งเสียงคำรามโลกภายในดวงตาหวังหลินพลิกตาลปัตรท้องฟ้ากลายเป็นพื้นดิน และพื้นดินกลายเป็นท้องฟ้า สายฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจึงถอยกลับและพังทลาย นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกที่อยู่ในม่านตาเขา ซึ่งมันสะท้อนในโลกจริงที่เขากำลังมองอยู่ด้วยเช่นกัน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าพลันเปลี่ยนเป็นผืนดินและทุกอย่างกลับด้าน สายฝนพังทลายก้อนเมฆแยกสลาย สายฟ้าแตกกระจาย พื้นดินถูกแทนที่ด้วยท้องฟ้าส่งเสียงดังสนั่น หวังหลินลดแขนลงพื้นดินจึงกดทับลงไป หากมีใครมองไปที่พื้นดินที่อยู่บนฟ้า คงเห็นมหาสมุทรกลับหัวกลับหาง เมืองของคนธรรมดาและคนทั่วไปกำลังเดินอยู่ในสายฝน พวกเขาเห็นอสูรตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในป่าและอสรพิษกำลังเลื้อยผ่านแม่น้ำ แต่พวกมันดูเหมือนไม่รับรู้สิ่งนี้เลย หวังหลินดวงตาส่องสว่างชื้นสัมผัสได้ชัดเจนว่าเมื่อประทับพลิกฟ้านี้บทกระแทกลงไป มันคงมีพลังอำนาจทำลายล้างโลกได้ ซึ่งแข็งแกร่งกว่าวิชาอื่นๆทั้งหมดของเขาหลายเท่า หวังหลินสะบัดแขนขวาพื้นดินไม่ได้บดขยี้ลงไปแต่กลับคืนสู่ปกติทันที ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้า พื้นดินยังคงเป็นพื้นดิน นี่ไม่ใช่วิธีเดียวในการใช้ประทับพลิกสวรรค์ หากคิดว่าคนเป็นโลกเช่นนั้นเลือดเนื้อ โลหิตและผิวหนังก็คือท้องฟ้า ส่วนอวัยวะภายในคือพื้นดินการพลิกพวกมันหายนะของวิชานี้จะเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล หวังหลินขบคิดเงียบๆชั่วครู่และระงับความสุขจากการเข้าใจวิชานี้ลงไป เขาหลับตาและเริ่มทำความเข้าใจวิชาที่สอง ตอนที่หวังหลินใช้ประทับพลิกสวรรค์บนภูเขาฟ้านั้นมือของปรมาจารย์เต๋าความฝันหยุดชะงักบนพินไปชั่วขณะ คนที่มีห้าแก่นแท้ช่างน่าตกตะลึงจริง เขาสามารถเรียนรู้ประทับพลิกสวรรค์ได้ในเวลาแค่สี่เดือน ข้าคิดว่าเขาคงใช้เวลาอีกหลายปีเสียอีก